สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นการเคสประกอบนะคะ ตัวนี้ให้ลูกค้าใน Lazada นะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าชื่อคุณยศพรนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ อันนี้ test ผ่าน DVI นะคะแลนมาปกตินะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ ระบบการ์ดจอ GPU Z ก็ทำงานปกตินะคะ เป็นการ์ดจอ on board นะคะ ตัวนี้ ทางเราอัปเกรด DirectX ให้แล้วนะคะ แล้วก็ CPU ก็จะเป็น A85600K นะคะ ปกติลูกค้าสั่ง A83800 มานะคะ ตัวนี้ทางเราอัปเกรดให้นะคะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะตัวนี้ นี่ค่ะ เมมบอร์ดก็จะเป็นเมมบอร์ด FM2 นะคะเนี่ยค่ะ memory ก็จะเห็นเป็น8 กิกนะคะ ตัวนี้ การ์ดจอเป็นการ์ดจอ on board นะคะ ตอนนี้เราลง Windows 10 นะคะ แล้วก็เปลี่ยนภาษาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็Garena ค่ะ ที่ลูกค้าขอไว้ แล้วก็ Word Excel PowerPoint นะคะ ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะคะเนี่ยค่ะ มาดูที่ไฟด้านหน้านะคะ ไฟด้านหน้าติดทุกดวงนะคะ เนี่ยค่ะ สามารถกดเปลี่ยนไฟได้เลยนะคะ ตรงปุ่ม RGB ตรงนี้นะคะ เนี่ยเราก็สามารถกดเปลี่ยนไฟก็จะเปลี่ยนให้นะคะ ตัวนี้ ใช้งานได้ปกตินะคะ